เฮ้ย
โยสวัสดีอะ game อะไรวะไอ้เหี้ยใครวะ หวยกูถือเหี้ยอะไรกูเนี่ย
ไม่รู้มึง
ใครมันแอมกูโอ้โหลูกซองบานเลยโอ้ กระจอก
อะไรอะไรอ่ะโอ้ย อะไรอะอะไรอะ
ข่วย
อุ้ยเหี้ย
เสดออะไรพวกมึงเนี่ย แม่งเอ้ย
อะไรอะโอ้โหเต็มหน้า
กูโคตรกากเลยแม่ง game เนี้ย
โอ้ดิ้นเลยกู มึงกล้ากอะ กูก็กล้า
แม่งเปลี่ยนปืนกันมันเลยแล้วกูอุ้ยไอ้นั่นโดนยิงโดนแอม
เฮียเล่นกินไม่เล่นพี
ข่วยเอ้ยอะไรวะเนี่ย
อุ้ยโอ้โหใครวะ อุ้ยฮาวเป้งฮาวเป้ง โอ้ระเบิดมาแต่ไกลระเบิดมาแต่ไกล
แม่งเอ้ย เย็ดเป็ดเอ้ย กูแม่งกากจริงๆว่ะบอกตรงๆแม่งเย็ด
โอ้
ใคร
หัวกูเลย
วายหลับ
หมดตังค์กูหมดยังวะเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันจะทะลุกล่องไอ้สัตว์
เดะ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 ข้างบนอะเดะข้างบนอะ
เฮ้ย เวยระเบิด
โอ้โห อุบเบิบ
อย่าเพิ่งคือมัน
มันอะมันอะโอ้โอ้มึงมันอะโอ้ยมึงมันอะโอ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย เว้ยเอ้ยไม่ถ่ายแม่งไรสัตว์
เอา สรุปมึงจะถ่ายเรื่องไม่ได้
ไม่รู้มึง
อารมณ์ไหนอารมณ์ไหนมึงวะที่มึงจะแค้น
ดมดูดิมึง ดมดูดิเฮ้ยมันตายยากจังวะ เฮ้ย
ใส่โล่
เฮ้ยเฮ้ย
ไหล
มันไม่ตาย
มันโป๊
เหรอ
มั้ง
เฮ้ยจริงๆนะก็ยิงโหกูยิงสี่เอ้ยกูยิงสี่นัดแล้วมั้งเมื่อกี้
ดูมไปละไปอ่ะ เออไม่รู้มันโป๊มั้งโอ้โหสี่นัด
รัวเลยนะ
ลูกซองไก่อ่ะห้าหกนัดก็ไม่ตายก็ตายอ่ะเออก็ไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยแต่ไอ้เหี้ยนี่แม่งอะไรวะเล่นอะไรวะหน้าไอ้เหี้ย sniper มั้งไม่ตายสัตว์สี่นัดอะ
ไอ้เหี้ยนี่ไข่มันแม่งตายยากควยเท่าช้างเนี่ย
ข่วยแม่งโปรไอ้เหี้ย
จริงเปล่า
game นี้มีเกียร์ด้วยสัตว์
ไข่ ควยปืนมันไม่รัวเลยโอ้โหตาย
ใครวะ
RPG โอ้โหเลย RPG กูเลยอะ
<laughs> ลันทดละมึง ข่วยเออแม่งกุ้มว่ะ game นี้บอกตรงโคตรกุ้มเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยโปรเยอะ
ไปเล่นพีบีป่ะล่ะ ได้ทุกเกมแล้วเพราะไม่ใช่เครื่องกูอ่ะอ่ะอี
อีแม่งอะ ข่วยเหอะเกมหัวดอ
เล่นไม่เป็นเองโอ้ตายตายตายครับตายครับตายโอ้โหกูก็ตาย
กูยอมรับแล้วมึงชวนกูเล่นทำควยอะไรสัตว์
โอ้ห้าหกตายหกโคตรเฟี้ยวอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
โอ้โหไอ้จิ๊บฆ่าสามตาย10
<laughs> ไอ้เหี้ยมึงดูดิควยอะไรกันหนาไม่รู้เนี่ย
อะไรของมึงโอ้ยโอ้ยเหี้ยเหี้ยกลัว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 
เฮ้ยถามจริง
ตายกลัวตาย
ไอ้เหี้ยมันยิงไอ้เหี้ยมันยิง
อย่าละไนกะอย่าละไนกะอย่าละไนกะ สัตว์เกือบเนียนละเกือบเนียนนะครับเกือบเนียนครับสามนัดรวด
ข่วยระเบิดมา เว้ย มึงเป็นเหี้ยดอปลาแต่ระเบิดไอ้พวกกาก
เอาด่ากูเหรอ มึงกล้าด่าน้องมุ่งอิดอิดเหรอ
ไอ้ตุ๊ด ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ยิงมึงนั่นอ่ะ โทษทีพอดี skill มันลั่นลั่น
ลันนางอ่ะ
ใครวะเนี่ยโอ้โหโอ้โห คุณคิดว่าคุณเก่งเหรอครับคุณคิดว่าคุณเก่งเหรอครับ
เยสฆ่าได้4ตัวไอ้เหี้ยเรา เอาเหี้ยเหี้ย เอาเหี้ยไม่ตายโอ้ my god
ห่วยปืนแม่งดีไอ้เหี้ย กูไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริง
กูถามจริงเลือดมึงมีเท่าไหร่
อะไร
เลือดมีเท่าไหร่
100
เออมันตายยากอย่างวะ มึงโป๊ปะเนี่ย
ทำไมมึงยิงเหรอ มึงยิงกูเหรอเมื่อกี้เนี่ย หมดเวลาโหค่าหกตายเจ็ด
คุย หัวดอยสัตว์กูต้องดูกูตาย13ฆ่า4สัตว์ไอ้